รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอรู้บ้างไหมสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็คุ้นเคย แต่พอเฉลยลงเอยว่ามันไม่มีแค่เรื่องเดียว หลายสิ่งหลายอย่างสร้างสรรค์จากฝันเพียงหนึ่งเดียว Morning Story Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
สนับสนุนโดย
Morning Story
โอ้โหดูสิคะพี่เมย์พี่เอมม่าสวย
สวยจัง
โอ้โห
มากอ่ะ
อิจฉาพี่แม็กซ์มาก ๆ เลยนะเนี่ย ได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศดีๆหูยดูสิเนี่ยหูยหาดทรายก็สวยน้ำทะเลก็ใสหูยดูรูปนี้
ทะเลสวยมากเลยอะ
ไปดำน้ำดูปะการังด้วยนะ
อือหื อ
ดูสิพี่เอมม่าน่าอิจฉา
ใช่แล้วเห็นแล้วพี่อยากจะสละเวลาเนี่ยจากทำงานเหนื่อยๆเนี่ยไปเที่ยวทะเลสวยๆแบบนี้บ้างจังเลยอะ
ใช่ โน แต่ว่าพี่ๆคะก่อนอื่นเนี่ยเรามาทักทายคุณผู้ชมทางบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะสามารถเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะคะ
เรื่องดีๆยามเช้าค่ะ
ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งค่ะ
แน่นอนนะคะ คุณผู้ชมเองยังสามารถส่งเรื่องราวดีๆยามเช้ามาได้ที่ Facebook และก็ Instagram ของ Morning Story ค่ะ รวมถึงนะคะส่ง SMS มาที่หมายเลข 4111220 นะคะ มาบอกเล่าให้พวกเราฟังว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลที่ไหนที่คุณอยากจะไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะ
โอ้โห พี่เอมม่าพูดอย่างนี้แสดงว่าวันนี้พี่เมย์แล้วก็พี่เอมม่าเนี่ยต้องมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆเกี่ยวกับทะเลเนี่ยมาฝากเอยแล้วก็คุณผู้ชมแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า
ใช่แล้วจ้าเดี๋ยวเราไปพบกับเรื่องราวดีๆ แบบนี้นะคะ ในช่วง
เรื่องดีๆอยากเล่า
เรื่องดีๆอยากเล่า
เรื่องดีๆ อยากเล่า
ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลแล้วสองคนนี้นึกถึงอะไรคะ
เอยเลยค่ะ เอยนึกถึงหมู่เกาะทะเลตราดค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆนะ เอยไปดำน้ำดูเจ้าปลาน้อยแล้วก็แนวปะการังที่เกาะหวายค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
แต่สำหรับพี่นะพี่นึกถึงเกาะที่มันเป็นแบบว่ามีสระว่ายน้ำอยู่กลางทะเลลึกอะ
มีด้วยเหรอคะ
มีจริงๆนะก็ที่เกาะห้องนะคะหรือว่าเกาะเหลาบิเละนั่นเองนะคะตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีจังหวัดกระบี่นี่เองค่ะแหมหาดทรายนะคะสวยงามขาวใสน้ำทะเลนี่เป็นสีเขียวมรกตแล้วก็มีภูเขารอบล้อมโอ้โหเป็นความสวยงามที่ธรรมชาติเนี่ยรังสรรค์ขึ้นมาอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเมย์ก็มีอีกที่หนึ่งค่ะเมย์เชื่อว่าสวยงามไม่แพ้สองคนนี้แน่นอน ที่เมย์จะพูดถึงนะคะ ก็คือหมู่เกาะอาดังราวีค่ะ เพราะว่าที่นี่นะสวยงามเหมือนเกาะสวรรค์เลย
ขนาดนั้นเลย
มีทั้งธรรมชาติที่สงบ
อืม
สะอาด แล้วก็บริสุทธิ์มากๆเลย หมู่เกาะอาดังราวีนะคะ อยู่ที่จังหวัดสตูลบรรยายขนาดนี้แล้วต้องคิดว่าอยากเห็นแน่เลยใช่ไหม
อยากเห็นจ้า
ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
หมู่เกาะอาดังราวีแม้เป็นเพียงเกาะเล็กๆของจังหวัดสตูลแต่แอบซ่อนไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่งดงามหมู่เกาะแห่งนี้อยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติตะรุเตาซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ทางใต้สุดของประเทศไทยหากใครได้มาเยือนก็จะได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของโลกใต้ท้องทะเลอย่างปะการังอ่อนหลากสีสันสัตว์น้ำนานาพันธุ์ที่แข่งกันอวดโฉมเย้ายวนให้กับผู้คนที่ดำดิ่งลงสู่ใต้โลกท้องทะเลได้ชื่นชมถึงความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติได้รังสรรค์ขึ้นมาค่ะและหากใครที่อยากจะรับลมพร้อมทั้งชื่นชมกับบรรยากาศโดยรอบของเกาะแล้วแล้วก็ยังสามารถขึ้นไปยังจุดชมวิวของเกาะอาดังราวีได้ซึ่งจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ถึง180 องศาเลยทีเดียวค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
เป็นยังไงพี่เอมม่าน้องเอ๋ยบอกแล้วว่าสวยจริงๆ confirm
สวยมากเลยค่ะพี่เมย์เอ๋ยไม่เถียงสวย
ได้เห็นความงดงามตามธรรมชาติแบบนี้แล้วนะคะก็สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเพราะอาจจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มนั้นไปทำลายธรรมชาติไปทำลายระบบนิเวศนะคะทำให้สถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้นเนี่ยนะคะเกิดความเสียสมดุลของระบบนิเวศค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่เอมม่าอย่างในช่วงนี้นะคะกระแสการรณรงค์ให้หยุดกินหยุดซื้อหยุดขายปลานกแก้วเนี่ยเกิดขึ้นค่ะเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะให้คงอยู่สืบต่อไปให้กับท้องทะเลไทยของเราเรื่องราวดีๆแบบนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าค่ะ
Good Tip ทะเลที่เหมาะสำหรับเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนของทุกปีคือเกาะเต่าเกาะนางยวนเกาะสมุยและหมู่เกาะอ่างทองค่ะ
สมัยผมเด็กๆเนี่ยไปทะเลเนี่ยไม่มีใครทานปลานกแก้วนะครับ
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้า
ไอโอดีอยู่ที่ไหนนะ นี่ไงมันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีน ต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
เอาของขึ้นจากลิงอะ
อุ้ยเสาร์อาทิตย์ก็มาเรามาแต่เช้าเลย
ใช่ เป็นพาร์ทไทม์มันก็ขโมยของแว่นตา โทรศัพท์กระเป๋า ไอ้พวกเนี้ยเห็นผมนะหนีตะเลิดหมดอะผมไปซัดกับมันตัวตัวเลย มันพยายามจะข่วนผมกระชากหางมันมันร้องแบบ
ขยันมากเลย ไม่รู้จะเอาสตางค์ไปทำอะไร
ผ่อนบ้านเนี่ย
ทำได้ทุกอย่างเพื่อผ่อนบ้านที่เรารัก แต่สินเชื่อบ้านกรุงไทยผ่อนสบาย ผ่อนแค่ล้านละพัน มีบ้านได้ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ธนาคารกรุงไทยก้าวไกลไปกับคุณ
โลตัสโลตัสน่องไก่เขียวมันสะใจ ซื้อน่องไก่บิ๊กบึ้ม อร่อยไม่เหมือนใคร โลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวใหม่อร่อยทั้งสามรส
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้ง ซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่อง ผมพร้อมจะทำทุกที่ ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้กล้า5คนตบเท้าเข้ามาเพื่อที่จะโค่นแชมป์ของเรา และอีกหนึ่งการแข่งขันที่ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ในโลกอีกใบที่ไม่สามารถอยู่รอดได้ ความสนุกความท้าทายกับรายการที่เฟ้นหาสุดยอดของผู้กล้า พบกับพวกเขาเหล่านี้ได้ในเกมล้มแชมป์ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงห้ามพลาด
Morning Story.
สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงไทย
Morning Story.
ก็น่าสงสารมันนะเพราะมันสวยมันปลาที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะต้องอนุรักษ์อะค่ะ ถ้ามันบริโภคเยอะๆมันก็ โลกเราหมดสวยแน่เลยอะ
ปลานกแก้วเป็นปลาที่คนไทยบริโภคมานานนะครับ ซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะ มีส่วนกับที่ต้องไปรณรงค์ว่าห้ามทานปลานกแก้วนะห้ามทานปลานู่นนี่นั่นนะอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าบ้านเราไม่มีระบบเหมือนที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับเขาจะบอกเอ้ยจับปลาเวลาหน้านี้หน้านี้อะไรเงี้ยครับส่วนมากบ้านเราให้คุณลุยเลยอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่ามันเป็นสัตว์น้ำที่หายากแล้วมันสวยงามด้วย อันนี้ดีมากเลยต้องรักษาไว้แล้วเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันสูญพันธุ์หมดตายเลย มันไม่มีสีสันเลยอ่ะอย่าไปเบียดเบียนเขาเลยของอย่างอื่นกินเยอะแยะ
ตลอดระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมากระแสของสังคมในการรณรงค์ให้มีการยุติการจำหน่ายปลานกแก้วนะคะโดยเฉพาะการจำหน่ายในศูนย์การค้าหรือว่าห้างร้านขนาดใหญ่ค่ะตรงนี้จะเป็นการช่วยรักษาพันธุ์ของปลานกแก้วไม่ให้สูญพันธุ์รวมไปถึงนะคะยังรักษาระบบนิเวศของท้องทะเลไทยด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่เอมม่าและการออกมารณรงค์ในครั้งนี้นะคะก็ใช้เวลาเพียงแค่30 วันก็เห็นผลสำเร็จค่ะแต่ว่าทาง Morning Story ก็อยากจะเห็นความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้นกับปลานกแก้วไปอีกหลายร้อยปีเลยแต่ว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้นพี่เอมม่าเนี่ยต้องไปคุยกับแขกรับเชิญซึ่งรอเราอยู่แล้วกับพี่เมย์ที่ห้องรับแขกของ Morning Story ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เรื่องดีๆ อยากคุย
อย่างที่น้องเอ๋ยบอกค่ะว่าจะทำยังไงให้เกิดความยั่งยืนกับปลานกแก้วอยู่ไปถึงหลายร้อยปีนะคะแล้ววันนี้ค่ะ Morning Story ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทางด้านนี้นะคะมาพูดคุยกันค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์หัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อสะท้อนให้ทุกภาคส่วนนะคะได้ตระหนักถึงความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นถ้าเราไม่มีปลานกแก้วในท้องทะเลไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะสงสัยมานานแล้วล่ะค่ะว่าทำไมคนเราเนี่ยนิยมทานปลานกแก้วเป็นอาหารล่ะคะ
คือจริงๆนะฮะสมัยผมเด็กๆเนี่ยไปทะเลเนี่ยไม่มีใครทานปลานกแก้วนะครับปกติเราจะกินกันก็ปลาทูปลาเก๋าปลากระพงตามเรื่องปลานกแก้วเป็นปลาสีสวยที่พบเฉพาะในแนวปะการังเท่านั้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่ คนเราจะไปจับปลานกแก้วเพื่อมาบริโภคเนี่ยน้อยมาก อาจจะมีตัว2ตัว สมัยเด็กๆสัก30 ปีก่อนเนี่ยผมก็เคยกินนะฮะตอนนั้นไปทำงานในแนวปะการัง
ค่ะ
ก็ชาวบ้านเขาเอามาให้กินพอกินไปเขาบอกให้มันอยู่ต่อไปก็ดีแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ารสชาติมันผมไม่ชอบนะฮะผมว่ามันสากๆเพราะฉะนั้นเรื่องของความเชื่อของคนไทย
<laughs>
ความนิยมของคนไทยเนี่ยต้องให้เข้าใจว่าปลานกแก้วเนี่ยแตกต่างจากปลากระพงปลาเก๋ามันไม่ใช่เป็นปลาที่เราบริโภคมาแต่ดั้งเดิมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดความแตกต่าง
ค่ะ
เพราะว่าปลากระพงปลาเก๋าเนี่ยเมื่อมีคนชอบกินเยอะๆก็มีการเพาะเลี้ยงครบวงจร
อืม
มีการ เอานำมาจำหน่าย
ค่ะ
ขณะที่ปลานกแก้วก็ยังเป็นปลาสีสวยในแนวปะการัง ความนิยมของการกินปลานกแก้วเนี่ยเพิ่งเริ่มมาได้5
ค่ะ
ปี 10 ปี เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งปลานกแก้วเนี่ยเป็นปลาสีสวย เพราะฉะนั้นคนจีนชอบกินอะไรสวยๆอยู่แล้ว ก็เลยมากินกัน พอกินไปกินมาเสร็จนักท่องเที่ยวจีนมาประเทศไทยมากเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีเมนูปลานกแก้วเริ่มเสิร์ฟก็เริ่มซื้อกันมากขึ้นทำให้เกิดการจับปลานกแก้วเพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นก็กลายเป็นว่า ในบริเวณเมืองท่องเที่ยวภูเก็ตอะไรพวกนี้ก็เริ่มมีปลานกแก้วจำหน่ายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรืออื่นๆอีกมาก
ค่ะ
จากนั้นก็เริ่มแพร่ระบาดไป ทั่วประเทศ ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เป็นปลาที่คนไทยบริโภคแต่ดั้งเดิม
ค่ะ
ทำไมปลานกแก้วถึงลดจำนวนลงจนถึงขั้นวิกฤตเลยอะคะ
ก็ด้วยเหตุผลง่ายๆว่าในระยะ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มจับมากินเรื่อยๆ แนวปะการังประเทศไทยนะฮะต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่ามันเล็ก พื้นที่แค่ 180 ตารางกิโลเมตร เมื่อมีการจับมาบริโภคมากขึ้นเรื่อยๆปลานกแก้วก็ลดลง สัก 30 ปีที่แล้วเนี่ยผมดำน้ำสำรวจแนวปะการังทั่วประเทศ ในแนวปะการังหลายต่อหลายแห่งเนี่ยมีปลานกแก้วอยู่เป็นร้อยๆตัวว่ายกันตุ้มตามตุ้มตามมีแต่ปลานกแก้วเรียกว่าเป็นปลาโหลเลยว่าง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเวลาเราไปดำน้ำในแนวปะการังหลายต่อหลายแห่งในอ่าวไทยเนี่ยจากฝูงเป็นร้อยๆตัวเนี่ยเหลือปลาอยู่แค่ 5 ตัว 4 ตัว เพราะฉะนั้นปริมาณปลานกแก้วในปัจจุบันเนี่ยสามารถบอกได้จากข้อมูลทางวิชาการและการศึกษาที่ต่อเนื่องกันมาหลายสิบปีเนี่ยว่ามันลดน้อยลงไม่ต่ำกว่าอาจจะลดลง 70-80% ด้วยซ้ำ
นะคะ
เมื่อเทียบกับในอดีต
การที่เราจะรณรงค์เนี่ยให้งดกินปลานกแก้วเนี่ยถือว่าเป็นการที่แก้ปัญหาที่ตรงจุดหรือยังคะ
ต้องใช้คำว่าตรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะตรงนี้เป็นแนวปะการังนะเราสมมุติเอานะฮะเพราะฉะนั้นปะการังพวกนี้เนี่ยมีปะการังเป็นเสร็จมันก็ตายพอปะการังตายเสร็จไอ้ปลาวาฬตัวนี้เป็นปะการังตายเอางี้แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะพอตายเสร็จปะการังมันต้องมีลูกลูกมันก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องมันตามน้ำพอลอยมาถึงปุ๊บมันก็ลงมาเกาะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าในแนวปะการังนอกจากมีปะการังมันยังมีสาหร่ายอันเล็กๆเป็นเหมือนตะไคร่น้ำมันก็จะขึ้นมาคลุมไปหมดพอคลุมไปหมดปุ๊บลูกปะการังมันก็ลงเกาะไม่ได้เพราะสาหร่ายมันคลุมอยู่สิ่งที่ปลานกแก้วทำก็คือปลานกแก้วว่ายน้ำด็อกแดกมาจากนั้นก็ขูดใช้ปากขูดเหมือนขูดปะการังตายนะฮะพวกนี้คือปะการังตาย
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ขูดขูดขูดออกมา ทำให้ตรงนี้เนี่ยโล่งพอโล่งเสร็จไอ้ลูกปะการังเนี่ยก็ลงมาเกาะได้เพราะมันไม่มีสาหร่าย นี่คือปัจจัยสำคัญที่สุดทำให้ลูกปะการังเนี่ยเติบโตขึ้นมาในแนวปะการังทดแทนพ่อแม่ปะการังที่อาจจะตายด้วยสาเหตุต่างๆ
แล้วการลดจำนวนลงของปลานกแก้วเนี่ยค่ะจะส่งผลต่อระบบนิเวศยังไงบ้างคะในเรื่องกรณีของปะการังฟอกขาวอะค่ะ
ปะการังฟอกขาวเป็นประเด็นที่ดีนะครับเพราะ ปีนี้เราโดนปะการังฟอกขาวพอปะการังฟอกขาวเสร็จปะการังก็ตายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดเราไม่มีปลานกแก้วเนี่ยสาหร่ายก็คลุมปะการังตายเหล่านั้นลูกปะการังตัวใหม่ๆที่มาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลงมาเกาะอยู่บนปะการังตายได้เพราะสาหร่ายมันคลุมอยู่เรามีการศึกษาในอดีตชัดเจนแนวปะการัง 70-80% ที่มีปะการัง 70-80% เหมือนกันเนี่ย เมื่อผ่านภาวะปะการังฟอกขาวเสร็จแล้วเนี่ย แนวปะการังที่ไม่มีปลานกแก้วเนี่ยปะการังเหลืออยู่ 5% 10% ขณะที่ปลาที่มีก็เหลือ 50% 5% เหมือนกันแต่พอผ่านไป 2-3 ปีไอ้ 5% ของบริเวณที่มีปลานกแก้วเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น 10 20 30 50% กลับมาเป็น 70-80% เหมือนเดิมขณะที่แนวปะการังที่ไม่มีปลานกแก้วเนี่ย มันเป็น 5% มันก็เป็น 5% 20 ปี 30 ปีณวันนี้มันก็ยังเป็น 5%
5% เหมือนเดิม
กลายเป็นแนวสาหร่ายหมดเลยเพราะว่ามันไม่มีปลาไปกินสาหร่ายไงฮะ
ค่ะ และถ้าเกิดว่าหยุดกินปลานกแก้วแล้วเนี่ยนะคะการพัฒนาที่จะต่อยอดลงไปในเรื่องของการรักษาปะการังแนวใหม่เนี่ยทำได้อย่างไรต่อคะ
คือจริงๆเนี่ยเราสามารถรักษาแนวปะการังของเราได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดปะการังฟื้นฟูตามธรรมชาติขึ้นมาได้ทุกคนก็
ค่ะ
happy เราไม่ต้องใช้เงินมหาศาลลงไปเพื่อฟื้นฟูแนวปะการังที่สำคัญอีกอันหนึ่งเนี่ยเรื่องของปรากฏการณ์ปลานกแก้วเนี่ยมันเป็นประเด็นของสังคมที่เห็นได้ชัดเจนมากเลยว่ามันเกิดขึ้นในเวลาสั้นๆนะฮะ
ค่ะ
มันเกิดในเวลาเพียงแค่เดือนเดียวหลังจากที่พวกเราไม่ใช่ผมคนเดียวนะฮะหลายต่อหลายคนที่ชอบการอนุรักษ์เนี่ยทำสื่อออกไปมีรูปออกไปมีข้อมูลที่ถูกต้องให้กับคนในสังคมมีการแชร์ออกไปจากนั้นสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจเริ่มกลายเป็นประเด็นขณะที่กลุ่มอนุรักษ์ก็ทำจดหมายไปหาผู้จำหน่ายปลานกแก้วหลักๆนะฮะตามห้างร้านใหญ่ๆหลักๆว่าช่วยกรุณาเลิกจำหน่ายปลานกแก้วได้ไหมมันจะช่วยได้เยอะเลยแล้วคุณจะเป็นการช่วยแนวปะการังโดยตรงด้วยนะเพราะฉะนั้นผ่านมาเดือนเดียวเท่านั้นกลุ่มบริษัทยักษ์ๆพวกนี้เนี่ยฮะก็ยุติการจำหน่ายปลานกแก้ว
ค่ะ
4-5 ห้างใหญ่นะครับซึ่งลดปริมาณการจับปลานกแก้วได้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนหรือยังคะ
ผมทำงานอนุรักษ์มา30 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นที่ไม่เคยมีมาก่อนทุกครั้งเนี่ยเราจะอ้อนวอนภาครัฐบอกว่าภาครัฐจ๋าช่วยกรุณาทำอย่าหยุดทำนู่นหยุดทำนี่หน่อย
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนกฎหมายนู่นกฎหมายนี่รอกี่ปีอ่ะอันนี้เดือนเดียว
ค่ะ
เท่านั้นนะครับโดยที่ไม่ได้ค้อนวอนขอภาครัฐใดๆเลยมันเป็นการร่วมมือแสดงให้เห็นว่าคนไทยรักทะเล ถ้าเกิดเขาทราบความจริงเขาพร้อมที่จะช่วยกันกระแสสังคมสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้ปลานกแก้ว 2-3 หมื่นตัวที่เคยขายตามห้างร้านเหล่านั้นเนี่ยไม่ต้องขายกันอีกแล้วมันจบลงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะภายในเดือนเดียวเท่านั้นช่วยชีวิตปลานกแก้วได้วันละ 2-3 หมื่นตัวนี่คือประเด็นจุดเปลี่ยนที่เราเชื่อว่ามันจะไปช่วยในเรื่องของกระแสการอนุรักษ์ในเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินหูฉลามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยง
อืม ค่ะ
สัตว์ป่าที่จับมาจากป่าแล้วนำมาเลี้ยงแล้วมาอัพกันบนเฟซมันช่วยได้อีกเยอะเรื่องปลานกแก้วนี่เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้คุณจะอยู่เชียงใหม่อยู่แม่ฮ่องสอนคุณไม่บริโภคปลานกแก้วคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ต้องไปทะเลคุณก็สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสสำหรับทุกคนที่สามารถช่วยกันรักษาแนวปะการังที่เหลือน้อยนิดของเราไว้ให้ลูกหลานเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังคำนี้เนี่ยคุณผู้ชมคงไม่บริโภคปลานกแก้วอีกเพราะว่ามันเป็นการทำลายระบบนิเวศที่สวยงามและมีความสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยและลูกหลานเราจะหากินอย่างไรครับ
แน่นอนนะคะสำหรับวลีเด็ดของอาจารย์ก็คือว่าทุกคนเนี่ยสามารถร่วมกันอนุรักษ์ปลานกแก้วได้ด้วยการหยุดบริโภคปลานกแก้วไม่ว่าคุณนั้นจะอยู่ที่ไหนก็ตามแหมวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราได้พูดคุยกับอาจารย์นะคะทำให้ได้ฉุกคิดขึ้นมาค่ะว่าเราควรที่จะหันมาอนุรักษ์ปลานกแก้วรวมไปถึงสัตว์น้ำชนิดอื่นๆนะคะเพื่อให้อยู่คู่กับท้องทะเลไทยอย่างยั่งยืนใช่ไหมคะพี่เอมม่า
ใช่แล้วค่ะแต่ช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามการอนุรักษ์และก็การขยายพันธุ์ของสัตว์ป่านานาชนิดจะเป็นอย่างไรนั้นกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ ค่ะแล้วอาจารย์
Good Tips ในโลกใบนี้มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าสนใจให้เราได้รู้สึกฮือฮาและประหลาดใจอยู่มากมาย อาทิเช่น ปรากฏการณ์พายุฝุ่นยักษ์ที่เมืองฟีนิกซ์ รัฐแอริโซนาของสหรัฐ และปรากฏการณ์ไอน้ำบนทะเลดำที่อยู่ระหว่างทวีปยุโรปและเอเชียไมเนอร์ค่ะ
เมื่อกี้เมย์แอบได้ยินว่าพี่เรียกว่าวิลสันวิลสันคืออะไรเหรอคะ
ชื่อตัวกินมดยักษ์ครับ
ตัวกินมดยักษ์ชื่อวิลสัน
Morning Story
เรื่องดีๆ ยามเช้า
โลตัสโลตัสน่องไก่เขียวมันสะใจ ซื้อน่องไก่บิ๊กบึ้ม อร่อยไม่เหมือนใครโลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวใหม่อร่อยทั้งสามรส
เราโดนัทเอาไส้กรอกไก่ย่างไปเติมน้ำมันให้เต็มถังน้ำแข็งน้ำแข็ง
นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จริง
โอ้โห
ขอกอดหน่อยสิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว PTT Live Station
ผมเลือกไม่ได้ที่ต้องมาเติมน้ำยาแอร์ตอนคุณกินข้าว แก้แอร์เสียงดังตอนคุณจะนอน ผมเลือกไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เลือกแอร์ให้คุณตั้งแต่แรก แล้วช่างเลือกอะไรอ่ะ ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
เราโดนัทเอาไส้กรอกไก่ย่างไปเติมน้ำมันให้เต็มถังน้ำแข็งน้ำแข็ง
นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จริง
ขอกอดหน่อยสิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว PTT Live Station
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้กล้า5คนตบเท้าเข้ามาเพื่อที่จะโค่นแชมป์ของเรา และอีกหนึ่งการแข่งขันที่ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ในโลกอีกใบที่ไม่สามารถอยู่รอดได้ ความสนุกความท้าทายกับรายการที่เฟ้นหาสุดยอดของผู้กล้า พบกับพวกเขาเหล่านี้ได้ในเกมล้มแชมป์ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงห้ามพลาด
Morning Story.
สนับสนุนโดยปตท.
Morning Story.
กลับเข้าสู่รายการ Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้าค่ะ
และในทุกวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้นะคะ เมย์มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสัตว์มาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
เอ๊ะว่าแต่วันนี้น้องเมย์เนี่ยจะพาน้องเอ๋ยแล้วก็พี่เอมม่ารวมถึงคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไม่บอกค่ะ ถ้าอยากรู้ต้องตามเมย์ไปชมเลยค่ะ
ค่ะ
เห็นหน้าเมย์แบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณอยู่ในช่วง Hello Animal ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเช่นเคยค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เมย์พาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ขั้นตอนการผลิตแก๊สชีวภาพ แต่วันนี้เมย์จะพาคุณผู้ชมและเพื่อนๆไปใกล้ชิดกับสัตว์น่ารักน่ารัก แต่จะเป็นสัตว์ชนิดใดนั้น ขออุบไว้ก่อนนะคะ ตามเมย์ไปเลยค่ะ
วิลสันมา
ฮะที่นี่มีฝรั่งด้วยเหรอ เดี๋ยวเราไปถามพี่ keeper กันดีกว่าค่ะ พี่คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกุ๊กไก่ครับผม
พี่กุ๊กไก่เมื่อกี้เมย์แอบได้ยินว่าพี่เรียกว่าวิลสันวิลสันคืออะไรเหรอคะ
ชื่อตัวกินมดยักษ์ครับ
ตัวกินมดยักษ์ชื่อวิลสันน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วพี่เรียกเขามาทำไมเหรอคะ
อ๋อเรากำลังจะให้อาหารเขาครับ
ถ้างั้นเมย์ขอเป็นลูกมือของพี่กุ๊กไก่ให้อาหารเจ้าวิลสันได้ไหมคะ
ได้ครับผม
เลย
อ๋อไม่ใช่ครับผมเดี๋ยวเราไปทำกันด้านหลังครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปให้อาหารเจ้าวิลสันด้านหลังใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามาถึงที่ทำอาหารให้เจ้าตัวกินมดยักษ์แล้วครับ
ค่ะ โอ้พี่คะเจ้าตัวกินมดยักษ์เนี่ยกินแต่อาหารดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มกล้วยส้มอะโวคาโดแล้วอันนี้อะค่ะคืออะไร
อันนี้คือหัวอาหารนะที่เราผสมเกลือแร่ไว้แล้วครับผม
แล้วก็มีโยเกิร์ตด้วยใช่ไหมคะพี่คะเมย์อยากรู้ค่ะว่าเจ้าตัวกินมดยักษ์เนี่ยค่ะทำไมเขาถึงเรียกว่าตัวกินมดยักษ์คะ
ครับ ก็คือตัวกินมดยักษ์นี่มีอยู่ 3-4 สายพันธุ์แต่เป็นสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดครับ
อ๋อใหญ่ที่สุดแล้วตัวกินมดยักษ์ค่ะเขาหลับนอนตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนคะ
กลางคืนครับผม หลับประมาณ15 ชั่วโมงอะครับสายตาเขาไม่ดีครับแต่เขารับรู้ด้วยการดมกลิ่นได้ถึง10 เท่าครับชอบอยู่ตัวเดียวไม่ได้อยู่เป็นฝูงจะอยู่เฉพาะฤดูผสมพันธุ์ครับ
แล้วปกติเนี่ยตัวกินมดยักษ์เขากินอะไรบ้างอะคะ
อันเนี้ยคืออาหารประจำของเขาให้เราให้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นอาหารเสริมเนี่ยคือเราจะหาพวกหัวปวกหรือมดมาให้เขาเดี๋ยวเราไป เอาไปให้เจ้าวิวสันกันครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวมา
วันนี้เมย์ต้องขอขอบคุณพี่กุ๊กไก่มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเจ้าตัวกินมดยักษ์ที่ Wildlife Wonderland แห่งนี้ขอบคุณค่ะ วิลสันไปไหนแล้วเนี่ย เมย์หวังว่าคุณผู้ชมและเพื่อนๆคงได้รับความรู้เกี่ยวกับตัวกินมดยักษ์กันบ้างนะคะในครั้งหน้าค่ะเมย์จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนและทำกิจกรรมอะไรอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
น่ารักมากเลยค่ะวันหลังพี่เมย์ต้องพาเอยไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะสัญญาแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งโดยประมาณค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุก SMS ที่ส่งมารวมถึง Magic Farm Fresh เครื่องปรับอากาศ Eminent และก็เกลือปรุงทิพย์ด้วยค่ะ
และในวันจันทร์นี้นะคะมาเรียนรู้การรับมือภัยร้ายใกล้ตัวผู้หญิงสำหรับวันนี้เรา3คนต้องลาไปก่อนแล้วพบกับเราได้ใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องดีๆ ยามเช้า